สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับผม DoveZ Play to Earn อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เกม Phoenix นะครับผมผมจะมาขาย M รอบที่ สาม แล้วนะครับ หายไปนานเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เรื่องของเงื่อนไขในการที่จะสามารถฟาร์ม M มาขายได้นะครับ หนึ่ง คือตัวละครต้องเลเวล เก้าสิบเก้า ครับ แล้วก็ต้องเติมสะสมใน หนึ่ง เดือนนะครับ สามร้อย นะครับ เราจะเริ่มเขาจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ เดือนนี้จนถึง สิบหก อีกวันอีกเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็มีเวลาประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด วันนะครับ ในการที่เราจะฟาร์ม M ขายนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านจากวันที่ สิบหก มา <laughs> สอง อาทิตย์ ผมเพิ่งขายไปได้แค่ สอง ครั้งนะครับ ตอนนี้จะเป็นการขายเพื่อได้กำไรนะครับในรอบ สามร้อย แรกที่จ่ายไปนะครับผมก็ ตอนนี้เลเวล เก้าสิบเก้า ทั้งหมด สี่ ไอ ดี แล้วครับ อีก สอง ไอ ดี เลเวล เก้า เก้าสิบแปด อยู่นะครับ วันนี้จะมาขายทั้งหมด สี่ ไอ ดี ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้กี่ M นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ไอ ดี แรกนะครับผมเทเซนีเลยครับ ตัวนี้มีอยู่แค่ สามจุด เก้า เท่านั้นเองนะครับ ผมจะขายไปก่อนก็ สามจุดเก้า จะได้แค่ สอง เอ็ม ครับ อ่า ได้แค่ สอง เอ็ม เสียหมด สาม เอ็ม นะครับ เราก็จะแคป ต่อมาเป็น ไอ ดี ที่สามนะครับ ก็มีอยู่ ได้แค่ สอง เอ็ม เหมือนกันครับ เลือกพ่อค้า จำนวนเงินที่ถูกต้องนะครับ สอง เอ็ม เหมือนกัน เพราะว่าเรามีแค่ สามจุดห้า ไอ ดี ที่สี่ครับ ตัวนี้เยอะหน่อยครับ ตัวนี้เยอะหน่อย เอาไปเลย ห้า เอ็ม ครับ ใช้ทั้งหมด เจ็ดจุดห้า ในการขายนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบเก้า ไวกว่าเพื่อน ตัวนี้มีอยู่ หก เอ็ม นะครับ ก็เลือกพ่อค้านะครับ หก เอ็ม นี่ขายได้ สี่ เอ็ม พอดีนะฮะ สี่ เอ็ม แต่เราแคปไม่ทันว่ะ ไม่รู้เดี๋ยวไปถามพ่อค้าก่อนว่าได้ไหม ก็รวมทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เป็น สิบสาม เอ็ม นะ ราคา M ตอนนี้นะครับ รับอยู่ที่ M ละ สี่สิบ บาทนะครับ ผมก็ สิบสาม เอ็ม คูณ สี่สิบ ไป ก็ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ บาทนะครับ น่าจะคืนทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอินกำไรจนถึงนะครับ วันที่ สิบ ก่อนวันที่ สิบหก เดือนหน้าน่าจะขายได้อีกหลายรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ก่อนที่จะเติมรอบต่อไป ก็ราคา M ปรับลงมานะครับ ตาม เงิน M ที่คนฟาร์มนะครับ หาออกมาฟาร์มกันนะครับ ก็ คนฟาร์มค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เกมนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ใครสนใจก็เข้าไปที่ Discord ได้นะครับ ไปดู community ของเขาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง DoveZ Play to Earn ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมธรรมดา เกมออนไลน์ปกติ หรือว่าเกม เอ็น เอฟ ที ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ